บัตรคนจนเงินเข้าแล้ว 750 บาท มาเช็คสิทธิ์กันค่ะว่าใช้ได้อย่างไรบ้าง ใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้เกณฑ์มาอัปเดตให้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะ เราจะได้วงเงิน 750 บาทกันทุกคนนะคะ ได้ทุกคนจริงๆ เพียงแต่ว่าหลาย ๆ ท่านนั้นไม่เคยได้ใช้บางท่านไม่รู้นะคะ คลิปนี้มาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งมาเช็คสิทธิ์กันนะคะว่า 750 บาทนี้ใช้อย่างไรใช้ได้ที่ไหน ซึ่งตอนนี้นะคะบขสค่ะ ได้เชิญชวนผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้สิทธิ์ 750 บาทนี้ซึ่งเป็นสิทธิ์ค่าเดินทางนะคะ ซื้อตั๋วรถบขสได้ทุกเส้นทางนะคะ ซึ่งก็จะมี 8 กลุ่มพันธมิตรนะคะ รับส่วนลดค่าโดยสาร 10%ด้วย ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง 30 กันยายนปี 68 ตอนนี้นะคะบขสเนี่ยก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการใช้บริการรถโดยสารของบขสตามสิทธิ์ต่างๆ ที่ประชาชนมีนะคะ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ซื้อตั๋วของบริษัทได้นะคะ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มมากขึ้น และก็ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับประชาชนตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะประชาชนเนี่ยสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ตามโครงการของทางรัฐบาลที่ให้ประชาชนสามารถจ่ายค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน 750 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ โดยประชาชนนั้นนะคะ ผู้มีสิทธิ์เนี่ยจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ไปแสดงณที่ซื้อตั๋วนะคะ แล้วก็แจ้งได้เลยว่าใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ซึ่งจากที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 67 จนถึงเมษายนปี 68 เนี่ยมีผู้ใช้สิทธิ์จำนวน 225,000 คน ใครที่เดินทางโดยรถทัวร์ของบขสบ่อยๆนะคะ อย่าลืมถ้าเรามีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เลย โดยสิทธิ์นี้นะคะก็มีเงื่อนไขนะคะในการใช้สิทธิ์นั่นก็คือ 1 ค่ะจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนในการซื้อตั๋วโดยสารทุกครั้งนะคะ และก็จะต้องเป็นผู้เดินทางเองเท่านั้น 2. ซื้อตั๋วรถโดยสารบขสภายในวงเงิน 750 บาทต่อเดือนค่ะ ในกรณีที่วงเงินค่าโดยสารนะคะ ไม่พอก็จะต้องจ่ายเป็นเงินสดเพิ่มเติมค่ะ 3 ค่ะเดินทางไปกับรถโดยสารบขสได้ทุกมาตรฐานทุกเส้นทาง เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้นะคะ 4 ค่ะ ใช้ร่วมกับสิทธิลดหย่อนอื่นๆ ได้ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะ 5 เมื่อซื้อตั๋วโดยสารแล้วจะไม่สามารถคืนตั๋วได้ทุกกรณีนะคะ แต่สามารถเลื่อนการเดินทางได้ภายในเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด และ 6 นะคะ ซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วของบขสทั่วประเทศเลย และนอกจากนี้ค่ะบริษัทบขสเนี่ยเขาก็ยังให้ส่วนลด 10%ในการซื้อตั๋วโดยสาร ให้กับกลุ่มผู้โดยสารทั้ง 8 หน่วยงานพันธมิตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรสังกัดอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะก็คืออสมนั่นเองนะนักเรียนนักศึกษาจากสังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม บุคลากรสังกัดองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย บุคลากรสังกัดการกีฬาแห่งประเทศไทย บุคลากรสังกัดกรุงเทพมหานคร บุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ บุคลากรสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และบุคลากรสังกัดกระทรวงคมนาคมแสดงตัวแล้วก็รับสิทธิ์ไปเลยนะคะ ส่วนลด 10%กลุ่มนี้ค่ะสามารถขอรับสิทธิ์ส่วนลดได้นะคะ จนถึงวันที่ 30 กันยายนปี 68 ส่วนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ได้ตลอดจนกว่าเราจะไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตรงนี้เป็นสิทธิประโยชน์ดีๆ ใครหลายคนนะคะ ในช่วงเดินทางอาจจะหลงลืมไปนะคะ บันทึกคลิปนี้ไว้ดูเลยว่า 750 บาทของเราสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ ใครเคยใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์บ่อยแค่ไหนนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้สำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ